โนนคำแก้วมาแล้ว
เอาว่าสิบ่มีคนแล่นทางหลังคือเห็นมี คือว่าสิบ่มีคนแล่นทางหลังคือเห็น
เท่าไหร่มาได้เท่าไหร่ก่อน สู้เขาลูกสู้เขาให้ได้8เด้อ 8.00 โอ้ยแตกพอดีพี่ก็หมดอ่ะ
แต่ก็เต็ม
พี่ได้แตกว่าหมดอ่ะ
โอ้ วนมาหาแพงกูบ่ได้หายเด้อ โคตรครับนะ โคตร
สู้เขานะลูกเอ้ยสู้เขาสู้เขาพ่อจะใจงานแล้ว
ขามันก็ดีตัวล่ะ
ขาดีขาดี นี่แหละเพื่อนว่าแซม
ขาดีตัวล่ะ
ให้ได้เหมารถอันนี้เด้อมื้ออื่นโอ้ผมแม่ ไปกรุงเทพไหม
สิออกค่ารถได้ดอกก็สิ
จองไว้แล้วหารถเลยเดี๋ยวมองรถคันนี้ก็จะนั่งง่าย
9.00นี่ เอาเบิ่ง 9.00นี่
ไปลูกไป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 เลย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 อย่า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 ไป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 เออ